สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ช่องหนุ่มพรเทพพามาวัดภูพร้าวครับหรือว่าวัด สิรินธรวรารามอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ก็มาในช่วงเวลาที่ ยังแดดออกครับยังมีแดดอยู่สี่โมงแลง อ่าประชาชน ก็มา อ่ามาเที่ยววัดมา ไหว้พระเนาะครับก็มาหลายอยู่วันนี้เป็นวันหยุดครับวันอาทิตย์ ก็สิมีจุดคัดกรองอยู่ทางนั้น แดดยังร้อนอยู่ครับ แดดยังร้อนอยู่ ส่วนมาก ผู้สิมามาเที่ยวเขื่อนมาล่องแพ ก็จะมาไหว้พระนำครับอยู่วัดภูพร้าว นะครับบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ อ่ารถก็มาเรื่อยๆ ทางนี้ก็ เป็นอีกมุมหนึ่งครับ นอกจาก อุโบสถ ที่ไปไหว้พระแล้วก็ จะมีมุมมุมหนึ่งครับนี่ ร่มรื่น ร่มรื่นครับผมจะพามาเบิ่ง มุมทั้ง อ่าทั้งทั้งทั้งสิหันหน้าไปช่องเมฆเนาะแล้วก็ หันหน้าไปทาง ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็น เจดีย์พระอาจารย์บุญมากทิตะ ปัญโยนะครับ ครับ เป็นเจดีย์พระอาจารย์บุญมากทิตะปัญโยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทิวเขาครับ ก็สิแม่นฝั่งลาวนะครับทางนั้น ครับสูง เติบอยู่ครับสูงเติบ นี่ครับ สูงเติบก็สิเป็นโอ้จักร้อยเมตรเลยครับ นี่ครับ เป็นรอบๆรอบๆวัดภูพร้าวครับ ก็สิเป็นอีกบางมุม ตรงนี้สิร่มรื่นครับต้นไม้ใหญ่หลาย เย็น แต่ว่าทางลานจอดรถก็สิมีแดดแหน่ ครับ ก็เชิญ พี่น้อง ที่ติดตามช่องพรเทพผู้ใดยังบ่เคยมาครับมีโอกาสได้มาทางนี้ก็ มาครับ แวะมา สักการะมาไหว้พระทำบุญกัน กับสถานที่ที่ว่า ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา ภูพร้าว แล้วก็ ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างไว้ครับ ทั้งนั้นสิเป็นเขตพระสงฆ์ครับ แม่นนะครับเป็นเขตพระสงฆ์เป็นกุฏิ ไก่ป่าเนาะนี่ สิแม่นไก่ป่านะครับ แต่แต่ขาวนี่ อำเภอสิรินธรนี่ก็ จากเมืองอุบลจากเมืองอุบลมานี่วัดภูพร้าวก็ ว่ามัน ไปแปดร้อยโลแล้วครับ ออกจากเมืองอุบลมา แต่ว่าทางดีครับ สมัยก่อนนี่ เคยขี่มอไซค์ไปเล่นสงกรานต์กันอยู่ต่อเขตครับช่องเมก ยี่สิบกว่าปีก่อนเดี๋ยวนี้ทางดี สี่เลนหกเลน ว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลายคนก็มาเที่ยวหลาย มาเขื่อนมาล่องแพ มาวัดภูพร้าว ช่องเมฆก็บ่ทันเปิดครับถ้าช่องเมฆเปิดพรมแดนเปิดก็ แฮ่งสิม่วนแฮ่งสิคึกคักกว่านี้ ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ โควิดจั่งซี้ นี่ครับบรรยากาศ มุมหนึ่ง หรือว่าบางมุมของวัดภูพร้าวครับ อาจสิย่างบ่ทั่วครับ แต่ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตรงนี้ก็สิเป็น หาประวัติ พระครูกมลภาวนากรนะครับ เป็นประวัติ ทั้งพี่สิเป็นประวัติของวัดภูพร้าวครับ วัดภูพร้าวหรือว่าวัดสิรินธรวราราม ภูพร้าวอำเภอสิรินธร นะครับรถมาหม่องเก่าแหละครับคือลานทั้งลานจอดรถเนี่ย แดดฮ้อนครับตรงนี้ ลานจอด เบื้องด้านมุมทางด้านทิศตะวันตก ว่าหันเป็นด้านทิศตะวันออกครับที่ว่าไป ทางทิวเขาทางผลที่ว่าต่อเขตสปป.ลาวทางนี้เป็นทิศตะวันออก ทิศตะวันออกนี่สิเป็นเขื่อนสิรินธรนะครับ มุมทางนี้สิเป็นเขื่อนสิรินธร โอ้ยครับ แนมเห็นตรง ครับวัดภูพร้าวครับ สิเป็นอีกวัดหนึ่งครับที่พี่น้อง ทางใกล้แล้วก็ทางไกล มา อ่า ไหว้พระมาทำบุญ มากัน หลายครับแล้วก็มากันเรื่อยๆครับ ทางนั้นเป็นเขื่อนสิรินธรครับ นี่ครับเป็นทางตะวันออกเนาะ นี่ล่ะครับผมมื้อนี้พามาเบิง พามาเที่ยววัดภูพร้าวครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามช่องหนุ่มพรเทพก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตาม ผมไปหม่องใดก็สิได้ถ่ายมา ให้พี่น้องได้เบิ่งกันสุหม่องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับฝากติดตามกันหลายๆครับฝาก กดถูกใจกด ซับสไครบ์ กดแชร์นำนะครับ เดี๋ยวสิมี ทุกบรรยากาศครับถ้าได้ไปหม่องใดครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ